วันนี้จะเป็นวันแรกที่ผมจะเริ่มต้นนะครับปรับปรุงในส่วนของชั้นลอยนะครับที่พื้นที่ตรงนี้ที่ผมเคยบอกไว้จะทำการกั้นห้องทั้งหมดโดยรอบเพื่อใช้ประโยชน์จากพื้นที่บริเวณใต้ชั้นลอยนะครับ จะเห็นว่าแค่ผมเนี่ยขันสกรูนะที่ตัวฝ้าที่ทำจากเมทัลชีทครับใต้ชั้นลอยเนี่ยน้ำเนี่ยก็พุ่งออกมาเยอะเลย ท่านใดที่จะทำชั้นลอยหรือว่ามีชั้นลอยอยู่นะ อยากจะดูเพื่อเป็นข้อมูลนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะทำด้วยตัวเองแล้วจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นแบบช่างมืออาชีพอะไรนะครับ ก็คือ ทำเพราะว่าช่วยเหลือทางญาติของผมด้วยนะเพราะเขาอยากจะประหยัดงบ อยากทำให้ตรงเนี้ยใช้ประโยชน์ได้นะครับผมวันนี้ผมก็เข้ามาประมาณสักบ่าย 3กว่าแล้วนะซึ่งถือว่าเย็นละแต่สิ่งที่ต้องการทำวันนี้จริงก็คืออยากจะรื้อตัว เมทัลชีทนะครับที่เป็นเหมือนฝ้าอยู่ด้านใต้เนี่ยออกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะแก้ไขระบบการนะครับจัดการน้ำที่มันซึมลงมาจากบนชั้นลอยนะครับ ก็มาคุยในเรื่องของรูปแบบกับทางเจ้าของบ้านนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ด้านหน้าจะมีประตูไหมจะมีช่องลมช่องหน้าต่างอย่างไรวัสดุที่ใช้เนี่ยตรงไหนบ้างนะครับ ระบบไฟต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบซ่อนไว้ในฝ้าไหมหรือว่าจะเป็นแบบลอยแล้วเนี่ยเราก็คุยกับเขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ข้อตกลงกันแบบคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรจากนั้นเนี่ยผมก็เลยเริ่มนะครับที่จะรื้อส่วนของ ตัวเมทัลชีทนะครับที่ทำไว้ที่ผมเคยบอกตอนแรกเขาเหมือนทำไว้แบบสลับฝั่งอะตอนแรกที่ผมเคยคิดไว้อะอยากให้ทำเป็นหลังคาซ้อนเข้าไปด้านใต้ไปเลย เพื่อที่จะป้องกันน้ำนะครับ เวลาน้ำมันซึมลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนหลังคาซ้อนด้านใต้อีกชั้นหนึ่งแล้วเอาน้ำเนี่ยออกไปเลยนะครับผมซึ่งจะเห็นว่าแค่ผมขันสกรูออกมานะครับน้ำทั้งหมดเนี่ยก็จะไหลออกมาด้านใต้เนี่ยเต็มเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบที่กักเก็บน้ำไว้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆซึมหยดมาบริเวณด้านใต้เนี่ยแบบเจอนองตลอดในช่วงหน้าฝนเลยครับผมซึ่งผมเนี่ยจะมาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงตัวนี้ใหม่ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็จะรื้อระบบไฟต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยออกทั้งหมดเลยนะ ก่อนรื้อเนี่ยก็ต้องเช็คพวกระบบไฟด้วยนะ ตัดไฟทั้งหมดที่มาโซนตรงนี้นะครับออกให้หมด แล้วเราสามารถที่จะรื้อหลังคาเมทัลชีทที่อยู่ด้านใต้เนี่ยออกทั้งหมดได้เลยนะครับ ซึ่งการรื้อก็จะไม่ยากนะครับ ก็แค่ใช้ไขควงหรือว่าตัวสว่านเนี่ยไล่รื้อแล้วก็เอาออกทีละแผ่นทีละแผ่นนะครับ ซึ่งหลังคาตัวนี้ก็คิดไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการต่อเติมบริเวณด้านข้างอีกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปใช้ประโยชน์ที่อื่นอีกทีหนึ่งนะ ไม่ได้ทิ้งนะครับตัวนี้ นี่ครับพอเรารื้อออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างของ ตัว ชั้นลอยของเราแล้วนะครับ ซึ่งถ้าดูเบื้องต้นเนี่ยบอกเลยว่ามันจะซึมบริเวณรอยต่อระหว่างแผ่นนั่นเองนะครับ จะซึมมาเป็นหยดเม็ดของน้ำเลยนะครับ แล้วปัญหาหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกด้านบนนะครับ มันมีการซึม จากตัว ด้านบนเนี่ยลงมานะครับและอีกอย่างการทำเอียง slope ของด้านบนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่ทำตอนนั้นนะทำเอียง slope ไว้แค่ประมาณสัก2 เซนเท่านั้นเอง ซึ่งไม่เพียงพอนะครับ ใครจะทำชั้นลอยเนี่ยต้องทำเอียง slope เยอะๆหน่อยนะครับ ประมาณสัก 3-5 เซนไปเลยครับมันจะช่วยให้น้ำเนี่ยไหลระบายได้ดีแล้วน้ำมันจะไม่ขังบริเวณด้านบนนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จบงานไว้ประมาณนี้นะครับก็จะได้ งานที่รื้อในส่วนของตัว ฝ้าที่ทำมาจากเมทัลชีทอันเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวอันถัดไปเนี่ยผมก็จะมาวางแผนเรื่องของการ แก้ไขนะครับระบบว่าจะป้องกันน้ำที่รั่วซึมเนี่ยลงมาอย่างไรที่คุยกันคร่าวๆก็จะเป็นหลังคาที่ซ้อนไว้ใต้ตัว ชั้นลอยเลยแล้วก็จะทำเป็นรางน้ำซ่อนไว้ในผนังอีกทีนึงนะครับแล้วเอาน้ำเนี่ยออกไปด้านข้างอีกทีนึงเดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็ดูกันต่อในวันถัดๆไปนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันแรกวันที่1แล้วก็ผมคิดว่าจะทำคลิปลักษณะแบบนี้นะครับก็คือแต่ละวันเลยว่าทำอะไรยังไงบ้างเพื่อให้เห็นรายละเอียดการแก้ไขปัญหาในส่วนของตรงนี้นะเผื่อท่านใดจะดูแล้วเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ